ชาวเน็ตแห่แชร์คลิปหนุ่มกรรชัยพูดถึงตำรวจไทยค่ะบอกเลยว่างานนี้เนี่ยพูดได้ดีมากแทนใจคนทั้งประเทศเลยค่ะ หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกมาแถลงข่าวสรุปสำนวนคดีของคุณแตงโมนิดาหรือคุณแตงโมภัทรธิดานักแสดงสาวผู้เสียชีวิตจากการจมน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะขณะที่ล่องเรือสปีดโบ๊ทกับกลุ่มเพื่อนวันนี้ค่ะมีการแถลงข่าวเกิดขึ้นหลังจากนั้นก็มีการได้พูดถึงประเด็นในวงกว้างเลยให้มุมมองอย่างมากมายของเหล่าประชาชนค่ะที่เฝ้าติดตามผลสรุปของคดีนี้ขณะที่บุคคลที่เกี่ยวข้องหรือคนใกล้ชิดค่ะก็ออกมาเคลื่อนไหวจนถูกพูดถึงไม่ต่างกัน มีคลิปหนึ่งของคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยค่ะผู้ดำเนินรายการโหนกระแสถูกหยิบมากล่าวถึงและแชร์อีกครั้งในห้วงเวลาดังกล่าวคือการพูดถึงวงการสีกากีได้อย่างสะเทือนค่ะบอกได้เลยว่างานนี้เนี่ยแทนใจประชาชนทั้งประเทศเลยโดยคลิปท่อนหนึ่งจากรายการโหนกระแสที่คุณหนุ่มกรรชัยพูดไว้เมื่อวันที่ 20 เมษายน 2565 ที่ผ่านมาค่ะถูกนำมาแชร์ขึ้นอีกครั้งและเชื่อมโยงอีกครั้งค่ะหลังจากที่จบการแถลงข่าวของเจ้าหน้าที่ตำรวจเกี่ยวข้องกับคดีของคุณแตงโมนิดาในการสรุปสำนวนซึ่งประโยคจากปากคุณหนุ่มกรรชัยระบุว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นภาพสะท้อนให้เห็นเลยว่าจริงแล้วตำรวจที่ดีในประเทศไทยก็มีเยอะแต่สิ่งที่พวกคุณทำไปกันแบบนี้แหละมันทำให้ประชาชนเองหมดความศรัทธาและหมดความน่าเชื่อถือ แล้วพอปลาเน่าตัวเดียวมันเน่าทั้งห้องมันทำให้ประชาชนหรือสังคมเกิดความเคลือบแคลงสงสัยในตัวของเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์แล้วกลับมาทำแบบนี้เสียเองนี่แหละครับคือประเด็นที่กำลังเกิดขึ้นในสังคมตอนนี้คดีไหนเป็นคดีที่ทัวร์ลงเนี่ยทัวร์จะลงตำรวจเพราะอะไรเพราะตำรวจประเภทนี้แหละครับมันเยอะมากเหมือนกันและมันยิ่งทำให้วงการสีกากียิ่งกลายเป็นแบบนี้สำหรับวิดีโอที่ถูก account หนึ่งค่ะใน TikTok ตัดต่อมาให้เป็นไวรัลในคลิปนั้นค่ะตนเนี่ยต่อมาในเทปของรายการโหนกระแสเมื่อวันที่ 20 เมษายน 2565 ในประเด็นใหญ่อย่างเป็นนิ้วให้ตำรวจ 20 ปีสุดท้ายถูกหักหลังยัดข้อหาปล่อยเงินกู้เพื่อสร้างผลงาน ซึ่งวลีเด็ดประโยคร้อนสื่อถึงวงการสีกากีนั้นมาจากช่วงท้ายค่ะที่คุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยได้กล่าวถึงการเปรียบเทียบหยิบสุภาษิตคำพังเพยอย่างปลาเน่าตัวเดียวเหม็นทั้งคล้องมาชี้ให้เห็นภาพเหมือนกันค่ะ ขณะที่เหล่าความคิดเห็นของคนที่ชมคลิปนี้ค่ะก็พูดถึงประเด็นดังกล่าวต่างเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างจำนวนมากเลยทีเดียวจนแพลตฟอร์มดังกล่าวอย่างเพจ Up to You 5 ค่ะหยิบมาแชร์ขึ้นอีกครั้งหลังจากที่เกิดประเด็นแถลงข่าวเมื่อวานนี้ค่ะซึ่งบอกเลยว่าคอมเมนต์เนี่ยถล่มทลายเลยทีเดียวค่ะ
แต่ต้องบอกแบบนี้นะฮะต้องอันนี้เป็นอีกมุมภาพที่สะท้อนเลยนะครับว่าจริงๆแล้วตำรวจที่ดีในประเทศไทยเนี่ยก็มี ต้องบอกงี้นะตำรวจที่ดีในประเทศไทยเนี่ยมีเยอะนะครับแต่สิ่งที่พวกคุณไปทำกันแบบนี้แหละฮะมันทำให้ประชาชนเองเนี่ยหมดความศรัทธาและหมดความเชื่อถือแล้วพอปลาเน่าตัวเดียวเนี่ยมันเน่าทั้งห้อง มันทำให้สังคมหรือประชาชนเนี่ยเกิดความเคลือบแคลงสงสัยในตัวของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์แล้วกลับมาทำแบบนี้ซะเอง นี่แหละฮะคือเป็นประเด็นที่มันกำลังเกิดขึ้นอยู่ในสังคมตอนนี้คดีไหน เป็นคดีปุ๊บทัวร์ลงตำรวจคดีนี้ปุ๊บทัวร์ลงตำรวจเพราะอะไรเพราะตำรวจประเภทแบบนี้เนี่ยนะฮะมันเยอะเหมือนกัน นะฮะแล้วมันก็ยิ่งทำให้แบบวงการสีกากีเนี่ย ยิ่งกลายเป็นแบบนี้
บอกเลยค่ะว่าหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้สรุปสำนวนคดีของคุณแตงโมไปเมื่อวานเนี่ยมีความคิดเห็นหลายมุมหลายด้านมากๆแล้วก็มีทั้งคนที่เข้าใจแล้วก็ยังไม่เข้าใจถึงเกี่ยวกับการแถลงปิดสำนวนคดีนี้ค่ะแต่ไงก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ต้องรอดูในชั้นศาลกันต่อไปว่าสรุปแล้วคดีนี้จะจบยังไงกันแน่ถ้ามีเรื่องราวของคดีคุณแตงโมมาอัปเดตอีกทางเพจมาดามเม้าท์จะนำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ